Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผมเจ้า Droid Chopper จาก Rebels นั่นเองนะครับผม ต้อนรับซีรีส์ Ahsoka นะครับผมที่กำลังจะฉายวันนี้เลยครับผม ยี่สิบสอง สิงหาคมเลื่อนมา หนึ่ง วันนะครับผมทาง Disney Plus ซีรีส์ที่หลายๆ คนรอดูกันอยู่ซีรีส์เดียวนะครับของ Ahsoka นะซีรีส์แรกกันเลยนะครับ จะมีทั้งหมด แปด อี พี วันแรกจะมี สอง อี พี นะครับผม ตัวอย่างปล่อยออกมาแล้ว แล้วแฟนๆ Ahsoka แล้วก็แฟนๆ Rebels ก็กรีดกรารกันไปเลยนะครับผมเราจะได้เห็นแน่นอนเจ้า Chopper Live Action Sabine นะครับผมไม่แน่ใจ Ezra จะมาหรือเปล่า เจ้าเซฟเนี่ยโผล่ออกมาแล้ว Live Action ตอน Mandalorian Series Season สอง นะครับผมนะแล้วก็character อื่นๆ อีกใหม่ๆ นะ Ahsoka anakin จะมาไหมอันนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไป ใครที่ยังไม่เคยดู Animation Star Wars Rebels แนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดู Ahsoka Series จะได้เข้าใจมากกว่านี้ ผมก็พอมีนี่ Mini Figures นะเลโก้อยู่ด้านหลังนี้ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักแก๊ง Rebels กันก่อน จะได้รู้จักกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะ จะได้เข้าใจเผื่อบางทีไปดูซีรีส์ Ahsoka เลยยังไม่ได้ดู animation อาจจะได้พอ อ๋อ มันคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับแก๊ง Star Wars Rebels นะครับผมนะก็จะมีซาบีนนี่เลยรอดูนางจะโผล่มาเป็น Live Action เจ้าเซฟ Ezra Bridger Chopper Hera แล้วก็ Master Kanan ของเราคงไม่ได้มาแล้วนะ เฮล่าเหมือนจะมาด้วยนะแล้วก็นี่คนหนึ่งก็ไม่ได้มาแล้วก็คือ Agent Kallus นั่นเองนะครับผม นี่เลยใครยังไม่ได้ดูไปดูก่อนเลยจะได้ดู Ahsoka อินอินนะครับผม ส่วน minifigure Ahsoka ก็พอมีบ้างแล้วเล็กน้อยนะเลโก้ชุดใหม่จะมียานนะ Ahsoka Jedi Starfighter ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูซีรีส์ก่อนถ้าอินนะ ก็อาจจะจัดเหมือนกันนะครับสำหรับยานของ Ahsoka คราวนี้ก็รู้จักแก๊ง Rebels กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ผมก็เป็นคนชอบ droid นะ เก็บ droid มาเรื่อยๆนะหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้แต่ได้เนี่ยไอรีโมทบังคับจาก Star Wars Galaxy Edge เนี่ย ที่ Droid Depot เขาผลิตแบบนี้ออกมาก็ถือว่าเจ๋งแล้ว เล่นได้ตั้งโชว์ได้ด้วยนะ อันนี้ต้องสั่งจาก eBay เหมือนเดิม เพราะว่า Star Wars Galaxy Edge เขาไม่มีonline store ต้องไปซื้อที่ Disneyland อย่างเดียว ก็ต้องไปรอจัดจากคนที่ไปหิ้วมานะ resale บน eBay แบบนี้นะครับ จบมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะ บวก tax เรียบร้อย ยังไม่รวมค่าส่งก็ตกอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ โดนบวกมาไม่เยอะมากนะครับ ราคา retail ที่ Disneyland เนี่ย น่าจะนะ น่าจะอยู่ประมาณ ร้อย ร้อยต้นๆ รหัสของ Chopper จริงๆ แล้วคือ C Unit เป็น C Series ซี วัน สิบ พี นะครับ เป็น droid นะไม่กี่ตัวหรือตัวเดียวเลยที่มีชื่อเล่นว่า Chopper แล้วก็เหมือนแบบว่าชื่อสั้นๆ เขาเรียกกันก็ Chop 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 นะในพวกแก๊ง Rebels นะครับผมนะโรงงานที่ผลิตใน Star Wars เขาก็ใส่มาด้วยคือ Industrial Automaton นี่เลยอยู่ด้านบน ชื่อที่แบบว่าเป็นโรงงานผลิตเจ้า droid นะครับตัวนี้ออกมา ดูรายละเอียดด้านหลังกันนิดนึงครับ ซี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ พี Interactive Remote Control Droid นะครับ นี่เลย all different types of droid populate the galaxy. Each droid is different and has their own unique personality and colors นะครับ มี remote control มาให้นะครับ มีปุ่มอยู่กี่ปุ่มเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปุ่ม personality chip port นะครับอ่ามีช่องใส่ชิปด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็เป็นเจ้า Chopper มี light and sound effect ไฟและเสียง removable arm นะ แขนถอดได้ มี removable doors แผงประตูเปิดออกถอดออกได้หรือยังไงนี่แหละ แล้วก็มี unique leg ขา unique ของ Chopper นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้า Chopper Astromech Droid นะครับผมนะน่ารักเลยนะ ตัวไม่ได้ใหญ่มากสูงประมาณเท่าไหร่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ เซนอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเทียบกับตัว droid ตัวอื่นที่มีให้ดูด้วย รีโมทคอนโทรลมาก็นี่เลยครับ ปุ่มใหญ่ ๆ เลยนะ ให้เด็กกดเล่นได้สบายๆอ่ะเพราะว่าที่กล่องบอกว่า สาม บวกนะ เล่นได้นะครับ อายุ สาม ขวบขึ้นไป เหมือนที่รีโมทเนี่ยสวิตช์อยู่ด้านหลัง กดแล้วไฟขึ้นแล้ว แสดงว่าใส่ถ่านมาให้แล้วเขาบอกว่าที่รีโมทใช้ถ่าน สาม เอ สอง ก้อน แล้วก็เจ้าตัว droid เนี่ยใช้ถ่าน สอง เอ อีก หก ก้อนนะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดฝาด้านหลังมาถึงก็ไขก่อนเลยนะ ซ่อม droid ก่อนเลยตึ๊ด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 เอ้า มีถ่านแล้วนี่ นี่ไงก็ว่าทำไมรีโมทเขาใส่ถ่านมา ตัวก็น่าจะใส่ถ่านมาด้วย นี่เลย โอ้ถ่าน alkaline สีทองยี่ห้ออะไรไม่รู้จากอเมริกาเลยนะเนี่ย มันจะต้อง pair เชื่อมต่อน่าจะเป็นบลูทูธนะ ระหว่างรีโมทกับตัว droid แต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้า droid ก่อนกันดีกว่านะครับวัสดุก็คือพลาสติกนะครับผมไม่ได้มีเหล็กเลยนะ ตัวล้อตรงนี้ก็พลาสติกหมดเลยนะ แล้วล้อก็เป็นอารมณ์แบบยางๆ มีนี่ข้างละสองล้อที่ขา แล้วก็ Chopper ไฮไลท์ก็เป็นเหมือนแบบล้อเสริมอะอารมณ์ในตัวล้อหมุนแบบรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยใส่เสริมเข้าไปตรงกลาง อันนี้คือไฮไลท์ของเจ้า Chopper เลยน่ารักมากนะครับ แล้วก็มีแขนอันนี้ที่เขาบอก removable ก็คือถอดออกมาได้แบบนี้นะ แขนของ Chopper เนี่ยมันเก๋มากถ้าเกิดใครดู animation ก็คืออารมณ์มันทำให้ว่า Chopper เนี่ยเวลามันโมโหมันอะไรแขนมันจะขยับแบบน่ารักอะ่ะเออแล้วก็ใช้ซ่อมนู่นซ่อมนี่ได้ก็น่ารักดี แล้วเขาก็จะบอกว่ามี door เหรอประตูเหรอแถวแถวไหนเนี่ย นี่ไง ประตูนี้อ่ะมีสกอตเทปติดอยู่ฟุบเอาออกเลยตึ๊ด เนี่ยใส่ชิปใส่ port อะไรตรงนี้แหละ แล้วเราจะไปหาชิปกันอะไรนะ เขาไม่เห็นมีมาให้เลย เออ อันนี้นะอารมณ์เป็นเหมือนกิมมิคเฉยๆ สาย pair เสียบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เออ น่าจะอย่างนั้น เท่ดีนะครับ แล้วก็ removable legs เหรอ ขาถอดได้เหรอที่เขาบอก ยังไงนะ แล้วจะให้ถอดทำไมล่ะ มันต้องมีสายอยู่ที่ล้อสิอันนี้ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้ให้ถอดยังไง คู่มือไม่ได้บอกมานะครับ แต่สีเสือก็เป็น Chopper เลยนะ สีส้มๆ แล้วก็สีแบบขาวๆ สกปรกเทาๆ นะครับ มีสีเขียวนิดนึง เป็นอารมณ์สีของแก๊ง Rebels นี่แหละ เออ นะก็สวยดี น่ารักดีนะ ก็คือ Chopper เลยนะ เป็น droid อีกหนึ่งตัวที่ชอบมากเหมือนกันนะครับ ชอบ droid ทุกตัวเลย ผมเป็นคนบ้า droid มาก ตรงนี้มีสกอตเทปอีกอันหนึ่งเหมือนจะเปิดได้อีก อืม อืม ข้างหน้าตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ อารมณ์แบบเนี้ยแผงข้างหน้าประตูมันเปิดเล่นได้ ให้อารมณ์มันแบบว่าดูแบบว่ามีฟังชงฟังก์ชันขึ้นมา เออ ก็น่ารักดี ตึ๊บตึ๊บ นี่ แล้วก็ปิดลงไปแบบนี้ ง่ายๆเลยอึ๊บ อ่ะ คราวนี้สวิตช์อยู่ไหน อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูซิ on on แล้วก็มีปุ่ม pairing เหรอ อ่ะ มีไฟขึ้นมาแล้วกดตรงนี้ อารมณ์เหมือนเชื่อมต่อบลูทูธแหละ โอเคครับ pair สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ลองขยับไปนิดนึง เมื่อกี้ล้มตึ้ง หัวหลุดออกมาทำให้เห็นว่าข้างในมันมีรายละเอียดอยู่ด้วยนี่เลยนะ ไม่ได้เป็นแบบว่าโล่งๆอยู่ข้างใน เป็นเหมือนมีกลไกอยู่นะครับผมก็น่ารักดี ก็ไม่ได้มีอะไรแค่ประกบมันกลับเข้าไป แต่มันจะมีขั้วเป็นแม่เหล็กด้วยนะ เออ เป็นเหมือนอารมณ์เซ็นเซอร์นิดนึง เพราะหัวมันจะต้องหมุนได้นะครับ ตอนนี้เหมือนไอ้ล้อเนี่ย ไอ้ล้อเนี่ย เออ เราต้องจับให้มันดีๆ เมื่อกี้เหมือนถ้าเกิดมันค้ำอยู่เวลาเรามาค้ำแล้วมันจะเอนตัวไปข้างหน้า อันนี้ก็แอบต้องฝึกนิดนึงด้วยนะสำหรับน้องๆ ตอน pair มัน pair ครั้งแรกมันก็เลยติดยากหน่อย พอติดแล้วมันก็ร้องขึ้นมาก็สำเร็จเลยนะครับ นี่แหละ นี่ไงอย่างที่บอก ตอนนี้เดี๋ยวจะขอค่อยๆลองดูก่อน แล้วก็เจออีกอันหนึ่งมันมีปุ่มที่เป็นรูปบวกข้างบนเนี่ยเขาบอกว่า activate accessory sold separately ปุ่มนี้ กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉะนั้นเหมือนว่าไอ้ตัวนี้แหละชิปข้างหน้านี้มีขาแยกเอามาเสียบ แล้วมันจะ activate เล่นโหมดอะไรเพิ่มไม่รู้ ต้องไปซื้อที่ Galaxy Edge อีก ไว้รอไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเจอก็จะจัดมาแล้วกัน แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งขาครับ ที่เพิ่งเห็นว่ามันเปิดออกมาได้ เออ มันมีสามขาไง Chopper นะไอ้แขนไม่ใช่ขา อืมเอ็นเอ็นเอ็นนะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวลองดู นี่เลยฟังเสียงก่อน เนี่ยล้อมันจะหมุนข้างหน้าถอยหลัง นะจะเป็นมอเตอร์ล้อหน้านะส่วนล้ออื่นช่วยพยุงเฉยๆเลี้ยว นี่เลย ซ้ายขวา ลองดูซิขอตั้งศูนย์มันหน่อยดีๆ อ่ะ เลี้ยวซ้าย อ่ะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดเลี้ยวขวา อ่ะตรงนี้พื้นแอบลื่นมันก็เลยเนี่ยแอบนิดนึงเดี๋ยวลองดูถอยหลังเห็นนะ หรือมันพอมันต้องกดยืดยาวๆเลยเพราะว่าไปกระตุกกระตุกมันมันก็เลย balance มันแอบแปลกๆอ่ะลองดูนะถอยมาเลยตรงๆชอปเปอร์ ไม่ได้อีกแล้ว ลื่นไปลื่นไปตัวนี้ยางตัวนี้ทำให้มันฟรีมันหมุนอืม เดี๋ยวลองมาครับที่พื้นให้ดูละกันนะครับเดี๋ยวค่อยเอาลงไป จะมีอีกปุ่มหนึ่งก็คือ ปุ่มสีเขียวนี้เขาเรียกว่า rotate dome เจ้าโดมตัวนี้นะหมุนซ้ายหมุนขวานี่ อ่าเป็นเหมือนเจ้าชอปเปอร์มันหมุน อ่าอันนี้ก็เจ๋งดี ถ้าว่าหมุนพร้อมกันได้ไหมลองดู เลี้ยวซ้ายแล้วหมุนหัวด้วยได้นี่ไงก็ งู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 เออเลอพังเลย <laughs> คราวนี้มันจะมีปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มซาวนั่นเองเป็นรูปลำโพงอยู่ตรงนี้ไหนดูสิ มีไฟขึ้นหนึ่ง สอง สองจุด นะแล้วก็เป็นเสียงชอปเปอร์มันพูด ไฟก็จะกระพริบไม่เหมือนกัน อ่ะก็พูดอยู่หลายประโยคเหมือนกันไม่รู้มันพูดว่าอะไรนะ <laughs> เออแล้วเขาก็บอกว่าเป็น sleep mode ถ้าเกิดเราไม่เล่นมันมันก็จะไป sleep mode ภายใน ห้า นาทีนะครับสำหรับ Droid Chopper ตัวนี้มาลองบังคับที่พื้นดูครับนี่เลย ตุ้มล้มเหมือนกันน่ะเอาอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับพื้นแล้วเนี่ย balance เจ้าห่วยมาก ไหนลองกลับทางไหน อ่ะ โอเคหมุนตัว เดินหน้าเดินหน้าถอยหลังโอ้โห balance แย่มากแย่มากครับผมอืมสรุป ยากแล้วเนี่ยรู้แล้วครับผมนี่เลย ที่เขาบอกว่า removable wheel ล้อตรงนี้มันบีบ ไอ้ล้อนี่แหละก็ว่ามันทำให้มันเกะกะมันเป็นเหมือนกิมมิคของชอปเปอร์เฉยๆเออพอใส่แล้วมันค้ำทำให้ล้มฉะนั้นเวลาเล่นต้องเอาล้อออกมันถึงจะไม่ล้มปะโท ลองดูกันใหม่ครับผม นะชอปเปอร์ มุดเวิร์ดหมุนหัวซาว เดินหน้า เอ้าล้มเหมือนกันอีกปะโถฉะนั้นไม่ใช่ละห่วยแตก สรุปก็ล้มจังเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องไปดูรีวิวของพวกฝรั่งที่ใครซื้อมาแล้วเขาเจอปัญหาแบบผมหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่แนะนำเลยนะใครอยากได้ถ้าเอามาเล่นบังคับแบบนี้นะบังคับไม่สนุกนะตอนนี้คว่ำเอาคว่ำเอาเลยแต่ถ้าเกิดใครแค่อยากเอามาตั้งโชว์เท่ๆนะเป็นชอปเปอร์ขนาดที่แบบว่านะเจ๋งอยู่ก็ถือว่าโอเคแต่สำหรับเอามาตั้งโชว์เฉยๆก็ราคาเป็นแบบโมเดล หกพัน ก็ถือว่าโหดอยู่นะชอปเปอร์ เออโหดไปโหดไปเป็นอะไรทำไมวิ่งไม่ได้ฮะ อะไรเป็นอะไรทำไมนะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวลองเอาเพื่อนๆ droid ทั้งหมดตอนนี้มารวมให้ดูซิว่าตอนนี้มี droid กี่ตัวแล้วบ้างนะครับ บาบูฟริก ชอปเปอร์มันเป็นอะไรไม่รู้มันวิ่งไม่ได้ช่วยซ่อมให้มันหน่อยได้ไหม
Hello, I bubble freak. Uh-oh.
ซ่อมไม่ได้เหรอ ช่วยดูหน่อยนะบาบู
Good, remember, go black, black, black.
นี่เลยครับผมกองทัพ droid นะครับที่ ten cave นะครับผมเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วบาบูฟริกมันเริ่มปวดหัวแล้วมันจะซ่อมไม่ไหวแล้วชอปเปอร์เสียมาเนี่ยวิ่งไม่ได้ซ่อมให้ด้วยนะบาบู <laughs> ของจาก Star Wars Galaxy Edge Disneyland เนี่ยมันก็แอบเป็นของเล่นน่ะเออมันก็นะต้องทำใจนิดนึงเอามาตั้งโชว์อย่างเงี้ยคือว้าวแล้ว นะก็ตอนนี้ บี บี เอท หนึ่ง ดี โอ สอง Chopper สาม Probe Droid สี่ บี ดี หนึ่ง ห้า Lola หก อาร์ ทู ดี ทู เจ็ด ซี ทรี พี โอ อันนั้นก็ไม่อยากจะนับมันอ่ะแปดตัวนะตอนนี้มีอะไรอ่ะ บี ดี วัน นี่เป็นเลโก้ใช่ไหม มันออกมาเหมือนกันแล้วไอ้ Star Wars Galaxy Edge เป็นแบบรีโมทบังคับบังคับได้ก็ยังแอบลังเลอยู่จัดดีไหมประมาณ ห้าพัน นะแต่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเลโก้มันเล่นไม่ได้เหมือนพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่ฐานเปิดพร้อมเล่นด้วยกันหมดนะปวดหัวแน่นอน <laughs> วิ่งกันพลาดเลยบังคับไม่ไหวแล้วก็ Probe Droid แอบอยากได้แบบเจ๋งๆอ่ะ ซี ทรี พี โอ นี่ก็นะกับ อาร์ ทู ดี ทู ความฝันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะแต่คงยากมากราคามันแบบโอ้ย สูงเกินหลายแสนนะครับแอบอยากได้วันนั้นไปโดนป้ายยามา Sideshow เป็นบัส ซี ทรี พี โอ ก็สวยแต่ต้องโดน resale แล้วเหมือนกันเพราะว่ามันหมดไปนานแล้วรอดูอาจจะมี re ออกมาใหม่ก็จัดเป็นบัส ซี ทรี พี โอ ก็น่าจะว้าวอยู่ อ่ะใครชอบ droid ก็ลองดูหาเก็บกันนะ ไม่ต้องแบบบังคับก็เก็บเป็นโมเดลสเกลพวก หนึ่ง ต่อ สี่ หนึ่ง ต่อ หก หนึ่ง ต่อ สิบสอง อะไรก็ได้ก็น่ารักแล้วนะครับผม ส่วนซีรีส์ Ashoka ก็อย่าลืมครับไปดูกัน แปด อี พี นะครับ เริ่มแล้ว Disney Plus นะครับ วันนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีของสะสมอะไรเกี่ยวกับ Ashoka อีกในอนาคตที่ ten cave ก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ แล้วเจอกันครับทุกคน May the Force be with you.